สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้เราจะมาชมเทคนิคนะครับในการทำผัดกะเพราทำกินทำขายนะครับ ผมทำยังไงให้ไข่ดาวของเรานะครับกรอบนะครับ แล้วก็มียางมะตูมตรงกลางอย่างนี้นะแล้วก็ผัดกะเพราของเราเนี่ยอร่อยนะครับ ด้วยร้านซุปของก๋วยเตี๋ยวจ๊ะเอ๋เองนะครับ ผม เรามาใส่ในน้ำผัดกะเพรานะครับ กับข้าวสวยนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ กับเทคนิคทอดไข่ดาวนะครับ ก็คือเราจะทอดใช้ไฟแรงเลยนะ เพราะว่าสี จะกรอบด้านข้างนะครับผมสวยแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นยางมะตูมนะครับผม ประมาณนี้นะ ค่อยๆใช้ทัพพี หรือตะหลิวนะครับผมแซะแซะเนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็ จะได้ไข่ที่แบบเป็นยางมะตูมตรงกลาง แล้วก็สีเหลืองทองนะครับด้านข้างแบบนี้สวยงามนะครับ เราได้ในส่วนของไข่ดาวกับข้าวสวยแล้วนะครับผมเราจะมาทำผัดกะเพรากันครับ ครับใช้ไฟนะครับประมาณไฟกลางนะครับผมใช้น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่พริกกระเทียมโขลกลงไปนะครับผม ไม่ต้องผัดให้เหลืองนะเอาแค่หอมๆนะครับผม ประมาณนี้ได้เลยนะใส่หมูสับลงไปครับทุกคน ผัดให้หอมนะครับ มาหมูนะครับเริ่มมัน กึ่งสุกกึ่งดิบแล้วนะเราก็จะใส่น้ำซุปนะครับน้ำซุปที่ร้านของเราประมาณ3ช้อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสเลยนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับใส่เป็นน้ำมันหอยนะครับผม ประมาณ1ช้อนกาแฟนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับประมาณ1หยด2หยดนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับประมาณ 3-4 หยด แล้วก็ใส่รสดีนะครับ ผงชูรสเราไม่ใส่นะ ตอนนี้ก็อร่อยแล้วนะครับผม ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนกาแฟพอนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ เพราะว่าเราไม่ผัดเค็มมากนะครับทุกคน ไม่ผัดเค็มมาก โอเคละ หมูสุกแล้วนะเราก็จะใส่กะเพราลงไปนะครับทุกคน ครับใส่กะเพราลงไปนะครับ ปิดแก๊สเลยนะครับ ผัดพอกะเพราสลบแล้วก็จัดเสิร์ฟเลย หอมมาก ภาพมันอาจจะสั่นนิดนึงผม <laughs> ใช้มือซ้ายนะครับถ่ายแล้วก็มือขวาผัดกะเพรานะครับให้อร่อยนะครับ สูตรนี้ทำขายที่บ้านทำขายนะครับทุกคน เรามีน้ำพริกน้ำปลาเสิร์ฟเราไม่ต้องทำเค็มมากหวานมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟกัน จัดเสิร์ฟเลยนะครับนี่น่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชมราคานะครับเราเป็นผู้กำหนดนะครับเราก็มาคำนวณนะครับต้นทุนนะครับเราก็คิดส่วนต่างอันนี้แล้วแต่สะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับเรื่องราคาขายนะครับผมเราลองว่าทำแบบนี้นะครับผมไข่ดาวของเรานะครับก็จะ มีความกรอบนะครับ เหลืองบริเวณขอบอร่อยมากแล้วก็เป็นยางมะตูมตรงกลางนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ มีความสุขในการทำกินทำขายนะครับผม พอดีน้ำซุปที่เราใส่นี่ก็คือร้านน้ำซุปจากร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเองนะหน้าบ้านนี้แหละ ครับผมก็ทำคลิปก๋วยเตี๋ยวไปให้รับชมแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับก็ไปดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบบ้านๆได้นะ ไม่ต้องไปหาซื้อสูตรราคาแพงรับรองว่าทำขายได้เลยนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผม น่ารับประทานมากครับ แล้วไม่ใช่น่ารับประทานอย่างเดียวนะคืออร่อยมากด้วย อร่อยมากด้วยนะครับผม ครับ นี่แหละครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ